สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงโอกาสทางธุรกิจจาก CardRicherMall ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของบริษัท Traffic Thai Technology ค่ะ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวคิดหลักคือการแบ่งปันทางเศรษฐกิจค่ะ เพื่อการพัฒนาให้แพลตฟอร์มเกิดการเติบโต เราจำเป็นจะต้องมีสมาชิกเข้าใช้แพลตฟอร์มค่ะ ซึ่งสมาชิกเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงบริษัทนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็จะเกิดความร่วมมือระหว่าง CardRicherMall และแบรนด์ดังต่างๆ ที่จะมาร่วมลงโฆษณากับเราค่ะ และเปลี่ยนการเข้าชมให้กลับมาเป็นรายได้สำหรับสมาชิก ในรูปแบบของโบนัสโฆษณา และสินค้าลดราคา สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
Always beside
นอกจากนี้ทุกคนยังจะได้รับผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม จากโมเดลการตลาดนี้ เมื่อคุณเชิญเพื่อนให้เข้าร่วมใช้งานและเปิดบัตรขุม คุณจะได้รับเงินปันผลจากการขาย สี่ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย และโบนัสข้ออื่นๆอีกมากมาย ยิ่งมีการใช้บัตรขูดมาก ผู้ลงโฆษณาก็จะเข้าร่วมมากขึ้น และเราก็จะสร้างรายได้มากขึ้นจากการโฆษณาค่ะ
Yes and no.
ที่สำคัญราคาสินค้าใน CardRicherMall ราคาต่ำกว่าท้องตลาดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
Listening to the music is equal to listening to
นอกจากนั้นผู้ใช้ใหม่ยังจะได้สิทธิ์ขูดบัตรฟรีถึง สาม วันเลยนะคะ และอาจได้รับสินค้าไปใช้ฟรีๆกันเลย
Whoa, yes it is.
เห็นไหมคะ CardRicherMall ช่วยให้เราสร้างรายได้ได้ง่ายๆ และยังช่วยให้เราเติบโตไปพร้อมๆกับบริษัทด้วยค่ะ สมัครสมาชิกฟรีค่ะ ทักถามเพื่อนคุณได้เลยเด้อ
Would it be proper? Well, I don't care.